สวัสดียามบ่ายค่ะ ทุกคนค่ะ ไม่รู้จะไปไหนเนาะแต่ละวัน เดินวนไปวนมาอยู่แต่ในสวนค่ะทุกท่านคะ สิแวบไปก็บ่ได้ มันถิ่มบ่ได้เนาะหน้าที่ ความรับผิดชอบเฮามันต้องมีแม่นบ่ล่ะจ้า ตัดสินใจจะมาเฮ็ดงานแล้วก็ต้องหนักแน่น ต้องนิ่งแม่นบ่ล่ะจ้าทุกคน งานที่ป้าจุ๊บเฮ็ดอยู่นี่มันบ่แม่นว่าสิถิ่มไปหั้นไปนี่มาได้แหมจ้า เจ้านายเพิ่นก็ไว้วางใจเฮาเนาะ เพิ่นก็เลยปล่อยให้เฮาอยู่ดูแลคุณยาย โดยที่เพิ่นบ่ได้ห่วงปานใดแหมจ้า หมายถึงว่าเขาไว้วางใจเรา เขาก็ปล่อยให้เราดูแลคุณยายโดยลำพัง ตัวคุณหมอท่านก็ไปทำงานเนาะ มีอะไรก็โทรหากันได้ เพราะว่าสมัยนี้มันเทคโนโลยีมันติดต่อหากันได้ง่ายสะดวกรวดเร็ว มีอะไรขึ้นมาปุ๊บก็โทรหากันกิ้งเดียวก็ถึงแล้ว อย่างเงี้ยค่ะทุกคนคะ มันก็เลยความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่เราต้องทำในทุกๆวันมันก็เลยต้องมาที่หนึ่ง เราจะไปโน่นไปนี่แวบไปตรงนั้นไปตรงนี้มันก็เลยทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าคุณยายท่านก็ติดเตียงแล้วเนาะ หมายถึงว่าถ้าเราพาเดินน่ะ จับ walker เดินน่ะ ท่านก็เดินได้ แต่ให้เดินเองน่ะท่านไปไม่ได้ค่ะ มีแต่จะคะมำอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราก็เลยทิ้งเขาไม่ได้ จะให้คนอื่นมาดูแลก็จะเหมือนคราวที่แล้วเหมือนตอนปีใหม่เนี่ย 5 วันพาคุณยายล้ม 3 ครั้งนี่มันก็ไม่ได้แล้ว มันก็ไม่ไหวแล้วทุกคน มีแต่จะโดนเลิกจ้าง ถ้าเป็นแบบนั้นเนาะ ถ้าเป็นในลักษณะนั้นน่ะ มีแต่เราอะซึ่งเป็นคนหาคนมาดูแลแทนน่ะ จะโดนต่อว่าอีก เพราะฉะนั้นเนาะความรับผิดชอบ มันก็เลย มันต้องมีนะทุกคน มันถ้าคิดจะไปไหนมาไหนนี่ต้องแบบหาคนที่ไว้ใจได้จริงๆน่ะ มาทำหน้าที่ตรงนี้แทนน่ะ ป้าจุ๊บก็เลยไม่รู้จะทำยังไงออกมานั่งบ่นนั่งดื่มกาแฟนี่แหละจ้า เหมือนทุกวันวันนี้ก็แดดร้อนเปรี้ยงเลยค่ะทุกคนที่จันทบุรี เมื่อคืนก็ตกมาให้ชื่นใจอยู่บ้างนิดหน่อยค่ะทุกคนไม่เยอะไม่เยอะเหมือนที่อื่นเขา ที่จันทบุรีที่ป้าจุ๊บทำงานอยู่เนาะที่อาศัยอยู่ตรงเนี้ยหมายถึงว่าที่ทำงานเนี่ย ฝนไม่ค่อยจะมีเหมือนที่อื่นเขา ก็ไม่รู้ว่าที่อื่นๆ เป็นยังไงบ้างเนาะแต่ทางบ้านเกิดของป้าจุ๊บทางอีสานกาฬสินธุ์สกลนครอะไรเนี่ย ตกดีค่ะ เพื่อนๆเล่าให้ฟังบอกมาอยู่ค่ะ ทางเฟซบุ๊กที่กาฬสินธุ์นะเนาะ ตกดีมากเลย ตกแรงด้วยแต่ที่จันทบุรีเนี่ย ได้แค่เนี้ย วันนี้แดดแจ่มเลยค่ะทุกคน ดูดิ แจ่มเลยค่ะ แดดร้อนเปรี้ยงเลยอันนี้ป้าจุ๊บออกมานอกห้องนะเดี๋ยวเดิน ออกมาข้างนอกมาดื่มกาแฟค่ะ จะอยู่ข้างในกับยายก็ได้อยู่เพราะว่าป้าจุ๊บเปิดแอร์ไว้คุณยาย ท่านจะได้หลับสบายช่วงกลางวันเนาะ คุณยายเขาติดเตียงแล้วเขาจะพลิกซ้ายพลิกขวาเองเขาก็ ไม่ค่อยจะได้ นานๆเขาจะพลิกเองได้ทีหนึ่งค่ะทุกคน เรี่ยวแรงคนแก่เนาะ จะ98แล้วนะทุกคนอีก2 เดือนท่านก็98เต็มแล้ว เพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากลำบากสำหรับเขาหน่อย แต่ถ้าเราไปจับเขาพลิกเนี่ยก็ได้อยู่ จับนอนตะแคงอะเนาะ แต่ว่าคุณยายท่านก็ชอบที่จะนอนหงายซะด้วยมันก็เลย ยากอยู่ เอาหมอนข้างเอาอะไรไปดันไว้เขาก็ทำ กลับมาอยู่ท่าเดิมเหมือนเดิมค่ะ เหมือนท่านอนหงายเหมือนเดิมก็เลยปล่อยค่ะ เดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะทุกคน กาแฟจะหมดแก้วแล้ว ได้พูดได้อะไรให้ฟังแล้วก็ เบาในใจเราหน่อยเนาะ <laughs> ความในใจเราก็พรั่งพรูออกไปค่อนข้างเยอะแล้ว ขอบพระคุณทุกท่านที่คอย support ให้กับป้าจุ๊บอยู่ตลอดนะคะ คอยเข้ามาดูคลิปคอยเข้ามาให้กำลังใจอยู่ ขอบพระคุณค่ะ